สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป แรนดอม นะคะ กับหัวข้อเขาพูดถึงคุณให้คนอื่นฟังว่ายังไง Eight of Cups The Chariot เขาบอกกับคนอื่นว่าคุณกับเขาอ่ะมีความแตกต่างกันมากๆ แล้วก็บางคนมีเรื่องของระยะทางเรื่องของความห่างไกล และความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นไปได้ยากมากๆเลย มันเป็นอะไรที่ต้องใช้ความพยายามสูง อืม เราไม่รู้ว่าต้องพยายามอะไรบ้างนะ บางคนอาจจะเป็นในเรื่องของการปรับตัวเข้าหากัน เช่นทัศนคติที่มันต่างกันมากๆ หรือนิสัยความเป็นอยู่อะไรที่มันแตกต่างกันมากๆอะค่ะ ทีเนี้ยเขาอะถามว่าเขารู้สึก เอ่อ รู้สึกท้อแท้ไหม โอเคมีบ้างนะคะ เขาก็บอกกับคนอื่นแล้วว่าตอนเนี้ยที่เขาแบบยังไม่มั่นใจยังแบบมามาหายหายหรือว่าถอยออกมา เขาแค่ถอยมาตั้งหลักนะ คือบางครั้งเขาก็เหนื่อย บางครั้งเขาก็รู้สึกเหนื่อย รู้สึกว่า เอ้ยมันยากไปหรือเปล่าในความสัมพันธ์นี้ แล้วความรักมันไม่ควรจะยากขนาดนี้หรือเปล่า ก็เลยถอยออกมา แต่ว่าไม่ได้ถอย ไม่ได้ถอยแบบถาวรอะ เขาก็เดี๋ยวขอเวลา ขอเวลาไปตั้งหลักตั้งตัว แล้วเดี๋ยวเขาจะกลับมาสู้ใหม่ อืมเขาบอกว่าเขาอะคิดเรื่องคุณเยอะมากเลย เราว่านี่มันเป็นการเหมือนคล้ายๆเหมือนเขาไปปรึกษาเพื่อนเนาะ ปรึกษาเพื่อน ปรึกษาคนที่เขาสนิทอะ เรื่องของความรักความสัมพันธ์เหมือนไปเล่าให้ฟังว่า เออเนี่ยตอนนี้อะมันเหมือนแบบไม่ค่อยได้คุยกันอะ ห่างๆกัน แล้วก็เป็นเขาเองแหละที่ที่หนีออกมาหรือว่าห่างออกมา อยากอยู่เงียบๆคนเดียว อยากลองไต่ตอง อยากใช้ความคิด เพราะตอนเนี้ยเขายังมืดมนน่ะยังหาทางออกไม่ได้ แล้วก็ค่อนข้างที่จะกังวลมากๆเลยในความสัมพันธ์นี้ มันดูเป็นไปได้ยากจังเลยอ่ะ อืม เขามองว่าเขาบอกกับคนอื่นเนาะว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ มีเสน่ห์มากๆ เป็นคนที่เขารู้สึกว่า เอออยู่ด้วยแล้วสนุกอะ อยู่ด้วยแล้วมันตื่นเต้น มันมี passion คือการได้รู้จักคุณ มันเหมือนกับได้เปิดโลกเขา เพราะว่าอย่างที่บอกอะว่า เหมือนคุณกับเขาจะแตกต่างกันมากๆ อืม มีความแตกต่างกันมากๆ เขาอาจจะ ไม่เคย เห็นอะไรบางอย่าง เอ่อ หรือมุมมองอะไรบางอย่างอะค่ะ ที่ ที่มันแบบแตกต่างกับที่เขาเคย เคยสัมผัสมา หรือเคยเรียนรู้มา ความคิดความอ่านอะไรอย่างเงี้ย หรือการใช้ชีวิต แล้ว โอเค มันทำให้เขาตื่นเต้น แต่ถามว่ามันมีปัญหาไหม มันก็มีนะ ความตื่นเต้นมันมี ข้อดีมันก็มี แต่ข้อเสียมันก็มีเหมือนกัน อืม เขาบอกว่าคุณเป็นคนสนุกสนาน คุณเป็นคนร่าเริง คุณเป็นคนสดใส คุณเป็นคนกล้าหาญ อืม กล้า กล้าทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำ ไม่ค่อยกลัวอะไร แล้วก็มีความมุ่งมั่น มีความ active มีความกระตือรือร้น เป็นคนที่มีความ innocent ในตัวด้วย คือหมายความว่า คุณค่อนข้างจะมีนิสัยคล้ายๆเด็ก แบบไม่คิดอะไรมาก ไม่คิดอะไรซับซ้อน ความ innocent ของคุณก็คือ ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง รู้สึกยังไงก็แสดงออกมาอย่างนั้น ไม่ได้เสแสร้ง อืม เขาก็เลยชอบ นะคะ เขาชอบ เขาชอบนะ ในจุดนี้ เนี่ย แต่ความสัมพันธ์เนี้ย มันก็ทำให้เขาเครียดมากเหมือนกัน อาจจะไม่ใช่แค่เขาอะ คุณเองก็คงเครียด แล้วเขาก็ มันเหมือนกับว่าทั้ง ทั้งสองคนน่ะ ทั้งสองฝ่ายเนี่ย มีความเครียด แล้วก็มี มีเรื่องที่ทำให้ต้องเสียอกเสียใจ เจ็บปวดอยู่เรื่อยๆ บางครั้งมันไม่ใช่ว่ารักหรือไม่รักกันนะ ไอ้เรื่องรักหรือไม่รักอาจจะไม่ใช่ปัญหา แต่มันเป็นปัญหาอื่นๆ บางคนทะเลาะกัน บางคู่คุณกับเขาอาจจะทะเลาะกันในเรื่องแบบจุกจิกจุกจิก เรื่องเล็กๆน้อยๆอ่ะ แต่ แต่ เอ่อ มันก็ทำให้รู้สึกแย่ได้ ทำให้เครียดได้เหมือนกัน บางทีเรื่องเล็กน้อยของคุณ มัน มันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเขา หรือเรื่องเล็กน้อยของเขา มันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับคุณ มันไม่เหมือนกัน แต่ต่างคนต่างทำให้อีกฝ่ายอะเสียใจ โดยที่จะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม บางครั้งคุณอาจจะคิดว่ามีแต่เขาที่ทำให้คุณเสียใจ แต่ ในความเป็นจริงแล้วตัวเขาเองก็เสียใจเหมือนกัน เนี่ย เพราะว่าเขาก็ไปเล่าให้คนอื่นฟังว่า เออ เขาก็เจ็บปวดนะ เขาก็เสียใจเหมือนกันนะ แล้วเขาก็เครียดมากๆด้วยนะกับความสัมพันธ์นี้ ในขณะที่ถ้าคุณมองแค่ในมุมของคุณ คุณมาฟังคลิปเนี้ย คุณอาจจะ ถามว่าแบบหรอ เขาอะหรอ เครียด เขาอะหรอเสียใจ มีแต่ฉันเนี่ยแหละที่เจ็บ มีแต่ฉันเนี่ยแหละที่เสียใจ มีแต่เขาที่เป็นฝ่ายกระทำ บางทีอะคุณอาจจะไม่รู้ว่าคุณทำอะไรเขาไปบ้าง หรือว่าคุณทำอะไรหรือพูดอะไรที่ทำให้เขาเสียใจไปบ้าง เขาอาจจะไม่ได้พูด เขาอาจจะไม่ได้บอกคุณ อืม อาจจะแบบเป็นการมองกันคนละมุมอะค่ะ คุณ คุณรู้ในส่วนของคุณ คุณเห็นในส่วนของคุณ แต่เขาก็เห็นในส่วนของเขาอะไรอย่างเงี้ย อืม ลึกๆแล้วในใจเขารักคุณนะ และที่เขาอะ ถอยออกไป ถอยออกไป เพราะบางคนเขาไม่อยากจะทะเลาะ เขาไม่อยากมีปัญหา เขาอาจจะกลัวว่าถ้ายังอยู่ตรงนี้ ถ้ายังเจอกันบ่อยๆ หรือยังคุยกันบ่อยๆ เจอกันก็ทะเลาะกัน อะไรอย่างเงี้ย คุยกันก็ ก็มีปัญหาตลอด ก็มีแต่เรื่องให้ชวนทะเลาะอยู่ตลอด เพราะฉะนั้นถอยออกไปก่อน ถอยออกไปก่อน ให้สงบสติอารมณ์ก่อน แล้วเดี๋ยวกลับมา เขายังไม่ได้คิดที่จะแบบ หายไปตลอดชีวิตนะ ยังไม่ได้คิดที่จะเทคุณนะ แค่ถอยไปตั้งหลัก ขออยู่เงียบๆคนเดียวก่อน เดี๋ยวกลับมา เออ เพราะอะไรเขาถึงยังไม่ยอมแพ้ เพราะเขารักคุณ เขารักคุณนะ อืม เขาแค่อยากสงบสติอารมณ์สักพักหนึ่ง ขอคิดอะไรคนเดียวสักพักหนึ่ง แล้วเดี๋ยวพอเขาพร้อมอ่ะ เขาจะกลับมาใหม่ เขายังพยายามหาวิธีอยู่ เขาอาจจะกลับมาแล้วลองทำอะไรที่มันแตกต่าง ลองหาวิธีใหม่ๆ ถ้าแบบเดิมมันคุยกันไม่รู้เรื่อง มันเข้ากันไม่ได้ ที่เขาหายไปอ่ะ เขาอาจจะไปคิดหาวิธีอะค่ะว่า แล้ว แล้วควรจะทำยังไงอะ ให้ความสัมพันธ์มันเดินต่อไปได้ ให้เขายังมีคุณต่อไปได้ กลับมาเขาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเอง หรือทำอะไรแปลกใหม่แบบที่คุณไม่เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ย อ่ะสมมุตินะ สมมุติว่าถ้าก่อนหน้าเนี้ย เขาเป็นคนนิ่งๆ เป็นคนเย็นชา หรือว่า เอ่อ ไม่ค่อยเอาใจอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ เขาอาจจะรู้แล้วว่าปัญหามันคือตรงนี้ คุณอาจจะต้องการการ การเอาอกเอาใจ ต้องการความเอาใจใส่ อยากได้อะไรแบบหวานๆบ้าง แบบที่คนรักเขาทำกันอะไรอย่างเงี้ย ต่อให้ไม่ใช่ตัวเขา เขาอาจจะไปคิดแล้วว่าโอเคในเมื่อตรงนี้มันเป็นปัญหาแล้วเขายังอยากมีคุณอยู่เขายังรักคุณอยู่งั้นเขาจะลองทำอะไรที่ไม่ใช่ตัวเองดูลองออกนอกลู่ของตัวเองอะออกนอกเส้นทางของตัวเองที่ที่เป็นมาอยู่ตลอดลองเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่เพื่อที่จะรักษาความสัมพันธ์อะไรแบบนี้เป็นต้นคือเขาจะลองทำอะไรที่เขาไม่เคยทำด้วยนะ อืมเช่นบางคนไม่เคยมีเซอร์ไพรส์เลยเขาก็อาจจะพยายามทำเซอร์ไพรส์ให้คุณอะไรอย่างเงี้ยอืม หรือบางคนทำอาหารไม่เป็นเขาก็อาจจะแบบ อยากเอาใจคุณด้วยการไปฝึกทำอาหารที่คุณชอบแล้วมาทำให้คุณกินอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะคือจะทำอะไรที่ตัวเองไม่เคยทำเพื่อให้คุณรู้สึกดีเพื่อให้คุณรู้สึกประทับใจด้วยอืม โอเค จบการอ่านไพ่นะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ